ขึ้นเลยครับ ขึ้นได้ไหมครับเธอขึ้นได้ไหม
เย็ดเย็ดเย็ด
ขึม
เย็ดเย็ด แอบขึมว่ะแอบขึม
ไม่คือเขาเนี่ยคือเขาบอกผมว่าผมอ่ะ
อืมไม่ดีเหรอ
ไม่เขาบอกผมว่า
เป็นเพย์บอย
เขาบอกผมว่าแต่แกไม่ค่อยแคร์เราเลยถ้าเธอไม่ได้รู้สึกกับเราบอกเราเลยผมก็แบบ ผมที่ผมคือผมว่าไม่ใช่ไม่แคร์เขาผมแคร์เขาเหมือนเดิมแต่แค่ผมไม่ว่างไงพี่
อ๋อเข้าใจช่วงนี้เปียกก็งานเยอะด้วยต้องมีถ่ายคลิปอะไรด้วยเนาะ
ฮะ
หมายถึงช่วยหลังบ้านไงถูกปะล่ะ แบบไอ้เขาเรียกอะไรหลังกล้องอ่ะ
คือต้องบอกเลยว่าผม มีเวลาให้เขา แต่แค่แบบผมมีงานแก๊งไง
อืม
ใช่ก็เลยแบบไม่ใช่ว่าผมไม่แคร์เขาไงผมก็แคร์เขา แล้วเธอได้ยินปะน่ะ
ได้ยิน
แล้วเธอไปไหนน่ะทำไมเธอถึงคิดอย่างนั้นกับเขาอ่ะ เธอพูดได้เลยนะเธอไม่ต้องเก่งนะ
ก็ดูจากการกระทำ
เขาการทำยังไง
ไม่ว่าแต่ชื่ออะไรเปียยังไม่แนะนำเลยนะ
อะไรนะ
เปียยังไม่แนะนำอีกทีเพราะว่าบอสเหลือเลยคนเดียวยังไม่รู้
เขาชื่อจิ๊กซอว์ครับชื่อจิ๊กซอว์
สเกิร์ตปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่นแหละคือก่อนที่ผมจะไม่อยู่หลายวันผมก็บอกเขาไปแล้ว แต่เขาก็ใช้คำพูดที่แบบว่าแรงๆใส่ผมอ่ะผมก็แบบงงไง
ก็บอกเดี๋ยวว่าเธอใช้คำพูด
แรงตรงไหนก็ใช้คำพูด ตรงๆก็ถามตรงๆไงถ้าไม่ได้รู้สึกก็บอกว่าไม่ได้รู้สึกไม่ใช่ว่าแบบว่าอยากคุยเมื่อไหร่ก็มาไม่อยากมาก็ไม่มา
ก็คือมันเป็นอารมณ์อาการที่แบบว่าน้องแบบเปียกแบบอยากจะมาตอนไหนก็มาอยากจะทักตอนไหนก็ทักโทรตอนไหนก็โทรอย่างงี้ป่ะครับ
ใช่ค่ะทักไปก็ไม่ตอบก็คือโทรศัพท์ไม่มีแป้นพิมพ์ ก็คือแบบว่ายุ่งแค่ไหนก็คือสักเสี้ยววินาทีก็คือจับมาตอบไม่ได้เลยงั้น
โอ้โห ไม่แล้วปกติ
โทรไปตัดสาย
เฮ้ยเปียกปกติเปียกก็ไม่ได้ยุ่งขนาดนั้นไม่ใช่เหรอ
เขาเล่น airdrop หรือเปล่า
จังหวะงานร้านหรือเปล่าพี่เปียงานร้าน
แต่ว่าก็ถ้าเกิดเขาสำคัญก็ควรรีบตอบป่ะบอสถ้าพูดถึงอะสมมติเองมีหญิงเองตอบป่ะสมมติถ้าเองเล่น airdrop เสร็จอะ
ตอบ
ใช่ป่ะ แต่อันนี้
แต่ผมก็มีแค่เขาคนเดียวผมไม่ได้แบบเอาเขามาคั่นเวลาหรืออะไรไงพี่เข้าใจไหม
ก็อะไรคั่นเวลา
มันก็พูดได้แหละใครๆก็พูดได้เอาจริงๆนั่งอยู่ในรถนี่ก็พูดกันได้หมดแหละว่ามีคนเดียวอะ
เออ
เอามาฆ่าเอา มาฆ่าตัวเอง
นี่ก็พูดได้ว่านี่มีคนเดียวงั้นอะ
โอ้โห
ชิต
โอ้
ไม่คือตอนเนี้ยคือเธอตอนนั้นคือเธอเป็นอะไรครับตอนเนี้ยเขาอยากให้เธอแบบ อยากคุยกับเธอว่าเธอเป็นอะไรคือถ้าแบบ
เอามาอยากคุยไอ้ตอนที่เราบอกว่าเออถ้าไม่รู้สึกอะไรก็บอกนะเดี๋ยวแบบ อันนู้นอันนี้เธอถึงอยากคุยไอ้ก่อนหน้านี้ก็คือไม่อยากคุยทักไปก็คือไม่ตอบก็คือ
ไม่คือ
ไม่ชัดเจนไม่อะไรเลยใช่ไหมครับก็คือไม่สนเลยใช่ไหม
คือก่อนนั้นเนี่ยเขาเป็นไข้โอซีเขาแบบเข้ามาแค่แบบ2 ชั่วโมงแล้วเขาก็ออกเขาแบบเป็นไข้ไงเขาเพิ่งจะหายดี
เอาแล้วมันแชททิ้งไว้ไม่ได้เลยไง
เออจริงนะถ้าแบบมันมีความคิดถึงกันบ้างพี่ว่าแบบอะไรมันก็ควรทำว่าแบบอย่างน้อยก็บอกให้เขารู้เว้ยว่าแบบทำไมเราหายไปอะใช่ปะ
ไม่กูเปิด whisper นะอะไรมึงเนี่ย
เขาได้ยินนะ
เธอ เมื่อกี้เธอได้ยินปะ
ได้ยินว่า
โอเคเปล่าเขาบอกว่านี่ เขาบอกว่าที่เขาหายไปเขาเป็นไข้เขาไม่สบาย เขาแต่คือเขาว่าเปิดคอมมาเล่นไม่ไหวเลย
อ๋อที่เปียงไม่สบาย
แต่มามีบอกว่าได้ทักหาไหมตอนนั้นอะแล้วเธอก็ไม่ได้ทักหาแต่ว่ามามีเจอเธอ มามีจำเธอได้แล้วนี่ก็เลยบอกว่าไม่นะแล้วมีบอกว่าเขาเข้ามานะแต่เขาไม่ทักหา
มาเทรดรถป้าตอนนั้นอะเปียก
ไม่แต่ผมอะไรมันยังไม่ได้เข้ามาเลยนะเขายังไม่ได้เข้ามาเลยนะ เฮ้ยช่วยหน่อยดิเฮีย
แล้วแต่เลย
เริ่มตันว่ะ
ให้ช่วยเลยเฮียก็แล้วแต่คือ
แต่กูบอกแล้วว่าเขามันได้ยินเขาได้ยินมึงมันวงกระซิบอะไรของมึงบนรถมึงบ้าปะเนี่ย มึงไปคุยมาจากไหนอะ เหมือนมึงรั่ว
ไม่ดี
มีใครจะช่วยเปียกอีกไหมคะ
ไม่มีหรอกครับผม ใส่มันเต็มที่เลยครับ
ไม่ก็ผม
ไม่ควรไอ้เหี้ย
ผมปั่นเล่นหยอกเล่นคือตอนนี้คือเขาจะขอโทษเธอเขาแบบ
ติดตลกอย่างเงี้ย
เอาไม่เขาไม่โอเคเอาเขาตบปาก
ไปแรงกว่านี้ดิอันนี้มึงตีอะไรน่ะ
ก็เธอติดเล่นบางทีไม่รู้ว่าไหนจริงไม่จริงอ่ะ
เขาไม่คือตอนนี้เขาไม่ติดเลยละตอนนี้เขาจริงจังกับเธอแล้วเขาอยากแบบว่า โอเคเขาอยากจะขอโทษแบบที่แบบไม่ค่อยมีเวลาจริงๆคือ เนี่ยคือที่ผ่านมาเขาแบบยุ่งจริงแต่ตอนนี้เขาว่างแล้ว
งั้นก็บอกพี่ตั้มไปดิว่าสงกรานต์หายไปกี่วัน
สงกรานต์มันไหลครับมันเป็นวันไหลไงเขาก็
อันนั้นเข้าใจแล้วก่อนหน้านี้หายไปกี่วัน
โอ้ตั้งแต่สงกรานต์
ก่อนหน้านี้เขาไปกรุงเทพไงเขาไปทำธุระกรุงเทพ
ใช่เหรอ
แล้วกลับมาวันไหน
แล้วกลับมาเมื่อวานก่อนเมื่อ2 วันก่อน
แล้วเพิ่งได้คุยวันไหน
จริงจริงจริง
เพิ่งได้คุย
อันนี้คือเปียก
ไปกรุงเทพจริง
เปียกหายไปยาวเลยเหรอครับใช่ไหม
เอ้าแกก็รู้อะแกทำไม
แต่ว่าไม่แต่ว่าเปียกไปนี่จริง ไปแล้วไปธุระอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ผมไปธุระจริง
หายไปหาย่ายฮะหายาย
ใช่ใช่ไปธุระ
อืม
ไม่มึงไม่ต้องพูดขนาดนั้นก็ได้นะความจริงแล้ว
อ๋อโอเคน้อง
นั่นแหละแต่แบบตอนนี้เขาว่างแล้วไงเขาแบบเขาว่างแล้วไงเออ
เธอก็พูดอย่างนี้ตั้งแต่ตอนแกงแล้วนะว่าว่าง เอาจริงถ้าวันนี้ไม่ทักไปก็ คือไม่ได้คุย
ไม่เขาอาจจะตอบตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่เมื่อคืนเขาไม่ไหวจริงๆเขาก็เลยแบบ ไปนอนเลยแหละพอเขาตื่นมา
แค่หยิบโทรศัพท์มานี่มันไม่มีแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะ
แล้วถ้าเกิดเขาไม่ตอบถูกบ้างอะสัก3 วันเธอคิดไง
ก็หายดิน้องกูก็ไม่อยู่เลย
เพื่อนเธอก็เยอะแยะนี่ถูกปะล่ะเขาไม่มีเพื่อนนะเขามีแค่เธอไง
เพื่อนเยอะแยะคือ
อ๋อก็เพื่อน
แล้วรู้เหรอตอนเธอไม่อยู่เขาอยู่ไหน
รู้ รู้หมดแหละ
ขอบคุณครับซับสองคนเลยขอบคุณพี่ไนท์แล้วก็ PHNNKK ขอบคุณมากครับ
เขาก็รักเธอตลอดนะแต่แบบ เขาว่างแล้วไงตอนนี้
พูดให้มันจริงใจหน่อยไม่ใช่ว่าอยากพูดก็พูด
เออ เออ
ไม่ตอนแรกเขาว่างแล้วนะตอนเนี้ยเขาแบบเขาไปเคลียร์ทุกอย่างแล้วเพื่อแบบจะมาอยู่กับเธอมาคุยกับเธอไงเรื่องแก๊งตอนนี้เขาก็โอเคแล้ว ตอนแรกคนในแก๊งเขาออนประมาณ24 25คนตอนนี้เหลือประมาณ10กว่าคนแล้ว แก๊งเขาจะแตกแล้วตอนเนี้ย
กักปะเนี่ย
กักอะไรไม่กักครับพี่
หมายถึงพูดอะไรแบบพูดก็พูดให้หมดเลยอย่ากักนะเว้ยมีอะไรในใจอ่ะ
อือฮึ ไม่กักครับพี่ไม่กักครับ เนี่ยคือเขาอยากขอโทษเธอให้อภัยเขาไหมล่ะ
<laughs>
เธอครับ เธอให้อภัยเขาไหมครับ
เฮ้ยเชี่ยมึงไม่เกาหลีวะ
ก็ดูดิว่าทำได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าทุกครั้งก็เห็นพูดแบบนี้ตลอดแล้วก็ทำแบบเดิมตลอด วันแรกที่อยากคุยไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
โอ้โห โอ้โห
ทุกคนล้วนแล้วแรกๆก็ดีหมดแหล้วครับแต่
อ้าว
เอางั้นก็เป็นเหมือนทุกคนใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่จะพูดให้ฟังก่อน คือบางคนนะแรกๆก็อาจจะดีหมดไงแต่คือผมไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยผมแค่ติดงานเนี่ยผมก็แบบไม่ค่อยมีเวลาให้แต่ตอนนี้ผม เข้าใจแล้วว่าการที่เราแบบอยากจะคุยกับใครสักคนแบบอยากจะแบบอยู่กับใครสักคนมันต้องแบบ
ไม่พูดแต่คำคมไม่เหี้ย
เข้าใจความรู้สึกนะครับ
ไม่พูดแต่
แล้วเมื่อวานตาสาย
อะไรนะครับ
เมื่อวานโทรไปทำไมตาสาย
เมื่อวานลงดันครับเมื่อวานลงดันอยู่จะโทรกลับก็ เนี่ยโทรไม่ติดอะครับไม่ได้เติมตังค์
เอาตลกอีกแล้วติดตลกอีกแล้ว
<laughs> อย่าอย่า
เห็นไหมล่ะเฮ้ยเขาจริงจังเว้ย
ขอโทษ มันจะโทรกลับแต่ลืมครับ โทรกลับแต่ลืมครับเออ
เฮ้ยทำไมลืมง่ายอย่างอ่ะพูดคนคนหนึ่งมึงลืมอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่มันผมไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์ไง
หรือว่ามีคนที่ รู้สึกมากกว่าเราหรือลืมใครไม่ได้หรือเปล่า
นี่
คือเมื่อวาน
บอกได้
น้องจิ๊กซอว์ถอด
เขาไปดู
ตรงๆนะจริง
รองเท้าหน่อยครับน้องจิ๊กซอว์
เธอถอดรองเท้าหน่อยได้ไหมครับหน้าแก่ครับ เธอ
ๆ
ถอดรองเท้าหน่อยได้ไหมครับหน้าบักอะ โอเคครับน่ารักเลยครับถอดทีน่ารักเลยอะ
นะฮะนะครับ
คนนั้นเลยน่ารักเหมือนคนนั้นเลย
คนไหนอะมีหลายคนเหรอ
ฮะ
น่ารักเหมือนคนชื่อจันจิครับ
แรปเหรออันนี้คือแรปเหรอ
ตลกไหมเนี่ย
โอ้ยขอโทษครับ ไม่คือ
ไม่ไปจริงจังหน่อยเว้ยเขาซีเรียสนะอันนี้พี่พูดจริง
เอาตรงๆว่าตอนนั้นคือเขาแบบ คือเมื่อคืนเขาไปดูดวงมาใช่ไหม เขาบอกว่า คือเขาไปดูดวงมาแล้วทีเนี้ย คือหมอดูอ่ะบอกว่า คือเขาถามว่าผู้หญิงคนนั้นจะมีเรื่องมือที่สามไหมเขาบอกว่าไม่มีครับ เขาบอกว่าคือเธอไม่มีแต่หมายถึงว่าคนจะเข้าหาเธอเยอะอะ เธอแบบคนเข้าหาเธอเยอะไหม
ไม่รู้อะเข้าหาแบบไหนล่ะ
ก็จีบอะครับ
ก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้เข้ามา ก็คิดว่าจะทำตรงนี้ให้เต็มที่อะถ้าเกิดว่าถ้าทำไปแล้วมันไม่ ได้มีค่ากับเปียกนี่ก็จะไม่ทำละ
อ้าว มีค่าครับมีค่าตลอดครับตอนนี้เปียกก็ว่างแล้วครับเปียกว่างแค่ เปียกมีเวลาให้แล้วครับเปียกจัดการเวลาได้แล้วครับ เปียกไปตัดผมมาใหม่ได้หรอไหม นี่
เออพี่ข้างๆถอดรองเท้าได้ไหมคะ
แล้วเธออันนี้เธอปกติยังเขาจะขอโทษจริงๆครับแบบอันนี้เขาไม่ติดเล่นนะสาระเลยนะ ก็แบบเขาแบบอันนี้จริงๆเขาแบบไม่อยากเลิกคุยกับเธอ
กลัวที่จะเลิกคุยกับเราได้วยเหรอไม่ก่อนหน้านี้ไม่เห็นสนใจเลยอะ
ก่อนหน้านี้เขาไปนี่มา
ตั้มครับเปมา10
เขาไปโลก โดเรมอนมาครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับข้างนอกไงก็คือข้างในไง
บาท ที่ผู้หญิงคนนี้โดนเหมือนมา
ไม่ใช่มาครับ
ทุกครั้งที่เธอเข้ามาเรานึกถึงเธอเป็นคนแรกเธอเคยนึกถึงเราเป็นคนแรกไหม
เกียวโดนเลย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเซฟ ผู้หญิงที่โดนเหมือน
เขาไปโลกโดเร
ก็ไม่
ที่มาเกียวโดน
มอนมาครับ
เอออืมแล้วแต่จะพูดเถอะ
<laughs> อยากก็อยากอยากอันนี้หน่อยโอเคขอโทษเขาก็นึกถึงเธอตลอดแต่หมายถึงว่าเขานี่ไงเขาขอโทษทีเขาจะปรับแล้ว แบบจะมีนี่แล้วไงครับแบบว่าจะแบบมีเวลาให้เธอแล้วไง จะได้แบบใช้ชีวิตกับเธอแล้วแต่ว่าคือได้ทำกิจกรรมร่วมกันมากกว่านี้ คือที่ผ่านมาเขาแบบไม่ค่อยได้อยู่กับเธอไง
ฉวยโอกาสไปเปล่า
แล้วเธอเดินหนีไปไหนเนี่ยเขาก็อยากเขาขอโทษไงเธอให้อภัยเขาไหม
เชี่ยแม่ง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  ทำเกิน
เธอ
ว่า
เอาเธอฟังเขาอยู่ไหมเนี่ย
ฟัง
เขาไม่ติดเขาไม่ติดตลกแล้วคือเขาแบบอยากขอโทษจริงๆ คือเขาขอโอกาสครั้งสุดท้ายแต่ถ้าแบบยังเป็นอีกรอบนึงอยู่เขาแบบ เขาให้เธอนี่เลยเธอจะทำอะไรกับเขาก็ทำเลย
เรามีสิทธิ์ขนาดนั้นหรอจริงเปียก
ก็เขาก็มีแค่เธอคนเดียวอะแล้วเธอก็ต้องมีสิทธิ์อยู่แล้วป่ะ เขาก็ไม่ได้มีใครนี่
ตอนมาจีบก็บอกว่ามีเราคนเดียวผลสุดท้ายมีใครโผล่มาบอกว่าคุยกับเธออะเธอยังจำได้อยู่ไหมเราก็ยังรับเธอได้ในตอนนั้น
จริงเหรอเปียก
ตอนนั้นมันเพื่อนพี่ตอนนั้นอ่ะผมเลิกคุยไป
เพื่อน
ตัว
แล้วตัด
อ๋อเพื่อนแต่เขาบอกว่าเขาคุยกับเธอตลอดอะ
ละครรำผู้นั้นแม่นไผ
ผู้หญิงคนนั้นยังถามเราเลยว่ายังเราจะคุยกับเธอต่อไหมอะ
สุดท้ายแล้ว เขาเรียกเธอเขาต้องตัด กับทุกคนออกครับ เพื่อมาคุยกับเธอ
ก็เพราะเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นไง ทำให้เรารู้สึกว่าเออทุกครั้งที่เธอหายไปอะเธอหายไปอยู่กับคนอื่นอีกหรือเปล่า
แต่ตอนนั้นเขาก็คุยกับเธอแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วก็ปรับความเข้าใจกันแล้วไม่ใช่เหรอ แต่เธอยังคิดแบบเดิมอ่ะ
ขอบคุณนะครับพี่พัสกร subscribe เดือนแรก
ก็เธอก็หายไปบ่อยนี่
หายบ่อยเขาอยู่กับพวกพี่ได้ไง
แชทก็ไม่ตอบโทรไปก็ตัดสาย
เขาอยู่กับพวกพี่ไงบางทีเขาอยู่กับแก๊ง
sub กันได้นะครับไม่เดือนละเท่าไหร่นะ 69บาทจะไม่มีโฆษณาขึ้น
เขาจะมีเวลาให้เธอบางทีเขาขอโทษแต่ต่อไปนี้เขาก็จะแบบ แบ่งเวลาให้ถูก
เธอลองถามพี่ๆเธอดิว่าตอนมีแฟนอะแฟนเขาทักมาเขาตอบไหม
เป็นการสนับสนุนผมด้วย
ไม่พี่ตั้มไม่เคย
ใช่ครับไม่ค่อยครับ เพราะว่า คุยกันแล้วครับ
โอเคเราจะได้รู้ไว้ไง
แต่ตอนนี้เขาก็นี่แล้วไงครับเขาก็ ปรับเวลานี่นะแบ่งเวลาให้ถูกแล้วครับ มาคุยกับเธอแล้วไงครับ
อือฮึแกก็ไปคุยกับป้าเราเองอะ
หึ ใครครับ
ทุกคนมีพ่อมีแม่นะ
อ๋อ ป๋าไม่คือไม่เขาคุยกับเธอนี่ไง ก็คุยกับเธอให้รู้เรื่องนี่ไง
ป้าเราชื่อนีออนอะ
อยู่แก๊งอะไรครับ
เขาเพิ่งมาขอให้เราเป็นลูก
ชื่ออะไรครับอยู่แก๊งอะไรไม่ใช่ป๋าสภาเหรอ
อยู่แก๊ง21ครับ
อ๋อ เขาตั้งแต่เขาคุยกับเธอไงเขา ถ้าพ่อเธอจะปิดกั้นเราก็ไม่เป็นไรแต่เราคุยกับเธอไง ความรักของเรามันเป็นแค่เรากับเธอกำหนดเองไม่ใช่เหรอใครจะมากำหนด
เพราะว่าเราคุยกับป้าเมื่อวานเราปรึกษากับป้าแล้วก็มามีอะ
ปรึกษาว่าอะไรครับ
เรื่องของเธอไงนิสัยของเธอ
เขามันนิสัยแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ คือเธออยู่กับเขาเธอบั่นทอนขนาดนั้นเลยเหรอ
เธอลองถามตัวเองดูสิ
ถามอะไรครับ
ถ้าเราทำกับเธอบ้างเธอจะรู้สึกยังไงล่ะ
เขาก็รู้สึกไม่ดีไงครับ
อืมเราก็รู้สึกไม่ดีไง
ได้เป็นคนแพ้แต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสาน
ไม่ติดตลกอยู่แล้วเปียกคุยกับเขาจริงจังบ้างเหอะ
ไม่เขาชอบเพลงนี้ผมเปิดเพลงนี้เขาฟังเขาชอบเพลงนี้ ก็นึกว่าจะเรียกแบบเนี่ยเขานั่นแหละแต่เขาขอโทษเธอจริงๆครับเธอจะให้อภัยเขาไหม คราวนี้เขาใจเริ่มไม่ดีแล้วครับใจจะอยู่ไปอยู่ตาตุบแล้วตอนนี้
ตุ่มเลยอะ
ที่จะปั่นดีจริงจังอยู่
ขอบคุณครับ subscribe เดือนแรกโกพีขอบคุณนะครับ
ขนาดจนถึงตอนนี้เธอยังติดตลกอะเอาจริงนี่เลยคิดนะว่าถ้าเธอแบบกับเขาเลิกคุยกันไปจริงๆเธอจะเสียใจบ้างไหมอะ
ก็เพราะว่าเขาอยู่กับเธอแล้วเขา happy ไง ถ้าเธอหายไปเขาก็คงแบบ เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่แบบไร้เดียงสาอะ ไม่มีที่แบบว่าอยู่ด้วยแล้วแบบไม่มีที่ safe zone อะ เพราะคนรอบข้างเขาก็ไม่มี safe zone สักคน นอกจากเธอ ขนาดพี่หัวเขียวเขาก็แบบ ยังไม่ค่อยอยากอยู่กับเขาเลย
มาบ่นไปมาพี่ได้ไงครับ เฮ้ย
นั่นแหละเขาเธอให้อภัยเขาไหมล่ะ เขาจะขอโอกาสทางสุดท้ายครับเขาจะทำให้มันดีกว่าเดิม
เราจะรอดูก็แล้วกัน
เธอกอดเขาหน่อยได้ไหมครับ อยากให้เธอกอดเหมือนที่เธอทุกครั้งที่เธอกอดเขา
คนผิดมันเรียกร้องได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็แค่กอดเธอแล้วอุ่นเนี่ยครับก็เลยอยากกอด แต่ไว้เขาทำตัวดีแล้วเธอเข้ามากอดเขาก็ได้ครับ
มึงนี่แม่ง เดินออกไป
จะคอยดูการกระทำก็แล้วกัน
โอเคพี่ตั้มรถครับรถพี่ตั้ม นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เขาจะทำให้ดูครับว่า สิ่งที่เขาพูดออกไปคือเรื่องจริงหมด
ทำให้ดีได้ไหมครับ
จะไม่พูดเยอะครับเขาจะใช้การทำเป็นคำตอบแทน โอเคไหมครับ
อืม
เธอจะไปไหนต่อครับ
จะไปหาเพื่อนอะ
อ๋อที่ไหนครับให้เขาไปส่งไหม
ไนล่าอยู่ไหน เนล่าอยู่ไหน โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปหาที่นั่น โอเคครับ ไปสภาก็ได้ครับ
ได้ครับ ขึ้นเลยครับบีบี
ไม่ตลก
อุ๊ย
อ้าว แค่บอกบีบีเองนะครับ
บางทีผมแย่ชอบทำตัวหน้าถีบ
ผมนั้นชอบทำให้เธอเบื่อ เธอว่าแล้วเธอก็ว่าอีก
เอ็ดเลยเลือกที่จะฆ่าบี <laughs> สร้างนะโทษครับ ไม่แล้วกับ น้องคนนี้จริงจังปะเนี่ยเปียกครับ
พี่ตั้ม จริงจังแต่พี่ตั้มเป็นงมีคนโทรมา
อือฮึ
เจ้านายโทรมาเป็นง
อือฮึ
เปิดเพลงอะไรอ่ะ
โทษครับเยส เชียเจ้านายโทรมา
นั่งมองดูตัวเราเองนั่งฟังเพลงประจำตัวเราฟังแต่เพลงคนข้างล่างทุกวัน ได้แต่งานมองไปวันๆก็รู้ว่าคงจะไม่มีวันที่เธอนั้นจะมองเห็นกัน
สักที เธอนั้นสูงเกินจะไฟอยู่ห่างไกลจากคนอย่างฉัน ก็รู้ดีว่าไม่มีเธอครับเธอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
มานี่นะครับ เธอมานี่นะครับเธอมานี่หน่อย
ครับ
เธอมานี่นะครับ ออกไปก่อนออกไปก่อน แป๊บนึงออกไปก่อน ออกไปก่อนออกไปก่อน
ยืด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 จอฟังพี่กดตัววีไกลๆมันได้ยินเสียง
มันก็อยู่ในวอลแล้ว
จริงๆครับเขาแบบ ไม่อยากแบบทำร้ายไม่อยากแบบนั่นแหละเขาไม่อยากแบบทิ้งเธอไม่อยากแบบเสียเธอไปอ่ะ เขารักเธอเหมือนเดิมนะ
จอไปใกล้ๆ
เราจะคอยดูแล้วกันแล้วก็เห็นเปียกพูดอย่างนี้ตลอดอะ
เดี๋ยวเขารอบนี้รอบสุดท้ายครับขอโอกาสครั้งสุดท้ายครับ เธอกอดเขาได้ไหมครับ อยากได้รับกอดอุ่นจากเธอ
โหไอ้เหี้ยอันนี้มันพูดจริงนะมันไม่ได้แสดงนะเนี่ยผมจะบอกให้นะ
ขอบคุณครับรักเหมือนเดิมนะน่ารักตลอดเลย
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอเคค่ะ
นี่
โอเคครับเขาไปแล้วนะ
อือฮึ
แต่เขาทักหา
ถ้าซื้อแล้วมันไม่มีแป้นพิมพ์ก็ฟาดทิ้งแล้วซื้อใหม่นะ
โทรศัพท์ไม่มีแป้นพิมพ์ก็ฟาดจริง
ก็กูขี้เกียจตอบทำไมไอ้เหี้ย
โอ้
ควย
ฮะ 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 เฮ้ย พูดอย่างนี้เลยเหรอ พูดอย่างนี้เลยเหรอ ก็ถ้าน้องกูอยากคุยน้องกูก็ตอบไปแล้วจบ ถูกปะ ทำไมไม่พูดต่อน้อง
เดี๋ยวมาไอ้เหี้ยไปเดี๋ยวไปนึงไปเที่ยวนิวยอร์กแป๊บ
อะไร พอแล้วไม่เอา เชี่ยหล่อเลือกได้วะ
โทรศัพท์ไม่มีก็คว้าง โอ้โหพี่โดนหักหน้าจัดเลยพี่เปีย
เกิดมาชบาเดอยู่ในงานวิวาห์เกิดมาชาเด
<laughs> ข้างมึง จะลองหาสาวมาสัมภาษณ์ให้คนหนึ่งเลย ก่อนรี
ที่ผมไม่มีอารมณ์ทำอะไรแล้วตอนนี้
ทำไมเป็นไร
งอมไม่ยาก
โหไม่เชื่อหรอกยังยิ้มอยู่เลยเมื่อกี้
งอมเรื่อง
ฮะ
งอมเรื่องอะไร
แบบจะเลิกคุยกับเขายังไงดีที่แต่แบบก็รักเขาอยู่อะ
โอ้ มึงยังมีความเป็นห่วงเป็นใยอะไรเขาอีกเหรอกูถามจากใจ
เราเล่นผมก็งอมไงที่ผมไม่ค่อยมีเวลาให้เขาอะผมเล่นแต่แก๊งอะ
โอ้โหไม่มีเวลาอะไรให้กูพูดปะ
ถ้าแบบพูดสาระเลย จะปล่อยไปก็ปล่อยไม่ได้เฮียปล่อยไปเดี๋ยวไอ้บุ๊กไอ้จินไอ้เบลอะไรล่ออีกไอ้เฮีย
ซอย โกโกโกระ <coughs> ขอบคุณครับครับเดือนแรกขอบคุณครับ พี่โน้ต
ไอ้เฮียน
ครับพี่
เล่นเล่นเอ็มปะ
อยู่กับแฟนเนี่ยพี่มันไม่มีเลยเต็ม
ไอ้เฮียงอมว่ะเฮ้ย
ไปเลยป่ะไปเลยเลยป่ะ โอ้แต่พวกไอ้นั้นไม่อยู่อ่ะพวกไอ้เบพวกไอ้เลนไม่อยู่อะซวย
เราจะรอ เราก็ซ้อมเสร็จแล้วเนี่ย
ไปก่อนก็ได้
เล่นได้ก็เล่นได้กูเล่นได้นะ
มันเพิ่งซ้อมเอง4 ทุ่มอ่ะ
กูเล่นได้นะถ้าเขาไม่ทำ
ขอบคุณครับ
ในเอ็มนี่มันต้องซื้ออันไหนอะพี่ซื้อไอ้
ไม่คุยกับกู
เด็ดออนไลน์
เรดออนไลน์เหรอ
อืม
เหรอ
300ตอนเนี้ยถ้าก่อนหน้านี้มันจะแบบ 700-800 อะ
รอกลับบ้านเดี๋ยวผมซื้อไปเล่น
ขอบคุณครับซับชื่ออะไรไออูเหรอ
กับบิวเหมือนไม่อยู่วะนี่
เอาไงไปเลยปะ ไอจินกับเบลก็ไม่อยู่อีก
ไม่รู้เหมือน
ลองถามดิเช็คเช็คก่อนเช็คก่อน
มันอยู่มันโทรอะไรอยู่
แต่ละคน
เฮ้ยเจอกันอาทิตย์นะ